โยมาอยู่กันในเกม ROGUE Company กันอีกแล้ว นะครับผม โอเคครับผมก็ เมื่อวานก็เล่นสไนอ่ากระบอกนู้นไปแล้วเดี๋ยวมาลองเล่นสไนกระบอกอีกกระบอกหนึ่งบ้างครับผมก็เป็นตัวของตัว Fixer นะ เป็นสไนอีกกระบอกที่แบบว่ามันที่ผมว่ามันไม่ค่อยดีอ่ะก็คือกระบอกนี้นะครับที่มีชื่อว่าไทเออร์ก็คือแบบ damage แค่เจ็ดสิบนะครับแต่ว่ายิงหัวตายเหมือนกันนะ กระสุนก็แค่สองนัดนะครับข้อดีคือมันยิงรัวได้ ยิงแบบเบิ้ลได้นะครับในช็อตเดียวแล้วก็ แค่นั้นแหละผมว่า <laughs> ข้อเสียไม่มีไอ้ข้อดีอย่างเดียวเลยคือยิงเบิ้ลนะครับผมที่เหลือแบบ สู้สไนกระบอกนู้นไม่ได้ ไม่ได้เลยนะผมว่าสไนกระบอกนู้นดีกว่าเดี๋ยวไปเจอกันในโหมด ซิกวีซิก เหมือนเดิมครับผมก็ ก็ไปเจอกันในเกมแล้วกันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาครับผม จัดไป มาอยู่กันในเกมไปเรียบร้อยครับผมอยู่กันในด่าน Skyfield United Arab Emirates ด่านนี้ก็เล่นยากนะผมว่าสำหรับสไนนี่นะกระบอกนี้เลย โอเคสไนกระบอกนี้ไม่ต้องสับนะครับเพราะว่ามันยิงรัวได้แต่ก็เอามาสับก็ได้เหมือนกัน แต่ก็ ยังไม่สับแล้วกัน อัพปืนมาก่อนครับผมก็คือขวานยังไม่ต้องนะกระบอกนู้นมันยิงรัวไม่ได้ไงก็เลยต้องเอามาสับเพื่อความไวเห็นป่ะกระสุนมีแค่สองนัดนะครับเพิ่มไม่ได้ เมื่อก่อนมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับสามารถเพิ่มกระสุนได้เป็นสามนัดนะ แต่เดี๋ยวนี้เพิ่มไม่ได้ละเพิ่มไม่ได้มานานละ โอเค ก็คือยิงถ้ายิงไม่โดนหัวนี่ยิงให้โดนตัวแบบสองนัดภายในชุดเดียวก็ตายเหมือนกันครับผม อ่ะตอนนี้หนูทดลองปล่อยมันไปก่อน เฮ้ยหนูทดลองไปละ หนูทดลองโอเคโดนไปก่อน <laughs> โอ้โหกระตุกด้วย อุ้ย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 โอ้โหสัตว์เอ้ย เอาลูกโม่มายิงหลบไม่ทันเมื่อกี้ผมกาจะง้างยิงมาละ กาจะกดเล็งแล้วไง โอเค คือยิงยังไม่พลาดนะครับเพราะว่ายิงไปเม็ดหนึ่ง <laughs> โอเคฮะ หลังเสียงหลังเลยอะ เสียงหลังเลยอะ เดี๋ยวผมรอแถวนี้แหละไอตัวนี้ใช่เปล่ายิงใครยิงใครไว้โอ้โหเกินโปรปะเนี่ย โอ้โหลูกโม่ยิงสองนัดครับผมโดนหัวสองนัดตายเลย ยิงโดนแต่หัววะ โอเค อุ๊ย เชี่ยเอ้ย ก็มาดิสัตว์ ก็มาดิสัตว์โอเคกูยังได้ได้ไม่กี่ตัวเลย ได้มาตัวเดียวเอง ว้าวโอ้โหไม่ทันว่ะ ชูบมันนานจังว่าโปรปะเนี่ย ไอตัวนี้แปลกๆละ เก่งจัด โอเคตายไปมึง ก็ได้นะ ห่วยเอ้ย ตายเหอะโอเค ไม่ได้ผมด้วยสไนกระบอกนี้ไม่ค่อยชอบนะครับอย่างที่ผมบอกแหละ โอ้ยิงไม่โดนเลยว่ะ ก็ได้นะ โอ้โห ยิงไม่โดนจริง ก็ได้นะ sometime โอ้โหโดนไปเม็ดนึงไม่ตายไง โอ้โหตามไม่ทันด้วย มันมาหลังมันมาหลัง ตายสวยได้ผมอยู่ ว้าวไอสัตว์เอ้ยเฮี้ยนี่อีกแล้วยิงผมหลายตัวแล้ว แล้วผมเพิ่งได้มาแค่สามตัวไงประเด็น เอาขวานมาก่อนละกันเผื่อไว้ปาระยะใกล้ครับผม สิบตัวพอสไนกระบอกนี้ คือยิงยากจริงครับผม ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เจอละ เจอละเจอราด โอ้โหไม่มีคนอีกละ หาไม่เจอครับผม ผมรอแถวนี้แหละ เดี๋ยวมันก็มาเพราะว่าเราเล่นสไนต้องระยะไกลนิดนึงโผล่มา เหี้ยเอ้ยไม่โดนเลยวะ โอ้ ถ้าเป็นสไนกระบอกโน้นกูว่าตายไปแล้วพวกไอ้พวกเด็กพวกนี้ ไอ้พวกเด็กอุ้ยโอ้โห พวกเด็กเวรเดนขยะ มาเพิ่งได้สามตัวครับผมอีกเจ็ดตัว เจอพวกเด็กเวรเดนขยะพวกนี้ไปครับผมจบเลย เหี้ยอะไรวะน่าตายห่าหมดเลยเหรอ โอเค โอ้ กะจะยิงเบิ้ลนั่นแหละแต่มันไม่ได้จริง โดนไป เจ็บตัวก็เจ็บตัวดิครับอุ๊ย ไอตัวนี้ยิงผมกี่ตัวแล้วเนี่ยผมตายไปไม่รู้กี่ตัวแล้วผมโดนไอตัวนี้ยิงประจำเลยว่ะถ้ายังไม่ผิดนะ โอ้ได้มาสี่ละ ทนายกระบอกนี้ไม่เฟี้ยวอย่างที่ผมบอกแล้วแหละ การจะยิงเบิ้ลให้โดนมันก็ยากนะครับ เจอหนึ่ง โอ้แก้แค้นก็ไม่ได้ด้วย ก็มาเลย โอ้โห คือมันใช่ไหมเนี่ยมันทำไมมันโหดเกินวะ คือมันยิงง่ายจังอะ มันยิงผมยังไม่พลาดเลยนะ เอาสไนมาเล่นก็ยิงหัวกูโดนอีก มาดิ อยู่ตรงนั้นแหละ โอ้ ไม่ไหววะ คือสไนเล่นไม่ได้เลยครับผมอยู่แต่ระยะใกล้ โอเค ไอตัวนู้นเกินไอตัวเนี้ยดูดิทีมผมออกมาละ มันโปรหรืออะไรวะ อยากรู้จัด โอเคไม่ตาย โอ้ยิงแม่งไม่โดนเลยวะ
Enemy is halfway to victory.
อ๋อ โอเคโดนหัวอยู่ โอ้โหเพิ่งยิงโดนหัวทีมผมออกไปสองตัวละ แค่ไหนแค่นั้นละกันดูดิขนาดเล่นแบบนี้มันยังออกอ่ะซิกวีซิกอ่ะ โอ้ ยิงยากจัด โหดูดิไอ้เหี้ยนี่ยิงไม่พลาดเลยนะเว้ย โอ้โหสุดจัด ไม่เคยเจอใครโหดเท่านี้มาก่อนละ พูดตรงๆ คือแม่งยิงไม่พลาดเลยอะโอเคอันนี้ยิงเบิ้ลโดนครับผม เกือบโดนมัน เกือบโดนมันยุบละ ขาหลุด เอาขวานคืนมาด้วย อ๋อไอสัตว์ขวานหายเลย ขวานหายเลยแต่ควายล้วนครับผม ด้านบนต้องมีคนแหละ ไม่ใช่กูเดินไปแล้วมันเดินมาพอดีนะ ตายเหอะสวย โอ้โหเว้ยได้มาแปด โอเคสิบตัวถึงอยู่ แต่ก็เป็นเรื่องยากอยู่นะครับ ไม่ใช่เรื่องง่าย สิบตัวได้มาแปดละอีกสองตัวไม่น่าจะยาก ต้องยืนระยะดีๆ เพราะว่ามันสอยเราแบบโอ้โห ตรงนี้แหละ ที่ทำกินเลยผมว่า ถ้ามันโผล่ออกมานะ นั่นไงโอเคหัวหลุด โอ้โหเข้าทางหัวพอดี เข้าจังหวะหัวพอดีเป๊ะครับผม ก็เละเลยอะเละเลยอะ อุ๊ยโอ้โห คือโผล่ไม่ได้เลยครับผม <coughs> หลังมาแล้วมึงยังไม่รู้ตัว ทีมก็เหลือแต่วัว โอเคได้มาเก้า ยิงโคตรยากสไนอะไรก็ไม่รู้ครับผม แต่ถ้าเอาเล่นดีๆมันก็ยิงได้นะแต่ก็ ยากอยู่ดีอะ อยู่ตรงนั้นแหละจะตายห่าอยู่ละ โอ้ยืนตรงนี้ไม่ได้ละ แม่งอ้อมมานู่นละ โอ้ดูดิไอ้เหี้ยนี่แม่งยิงแบบ โผล่ไม่ถึงหนึ่งวิครับผมเกือบตาย ตายครับมึงโอ้โหไม่ตายด้วยเลือดเหลือหนึ่งพอดี เพื่อนมาซ้อนนี่โอ้โหผมฆ่าตัวนี้ไม่ได้เลยนะ ไอ้ตัวนี้ฆ่าผมอย่างเดียวครับผม ไม่รู้มันโปรหรืออะไรนะแต่แบบว่าโอ้โห โหดอะพูดตรงๆ เหี้ยเอ้ย ตายยากจังวะไอ้พวกเหี้ยพวกนี้ ออกออกออก ปาขวานก็ไม่โดนอีก จะแพ้อยู่ละสิบตัวยังไม่ถึงเลยได้มาเก้า โคตรห้าว ได้มาเก้าโคตรห้าวเป้งโอเคโดนหัวอยู่สิบตัวถึงละ ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นสิบตัว แค่สิบตัวแค่สิบตัวโหตัวที่เหี้ยที่ไม่ตายอีกละ ตรงนี้มีคน ตรงนี้มีคนซุกซน โอเคสิบเอ็ดตัว ตรงนี้ปะ หัวตัวนั้นแม่งสาดมันเลยว่ะ สาดชูบแบบโคตรมัน ดูดิ เสียงกระสุนปืนมันครับผม โอเค ฆ่ามันได้ละ นี่ก่อนจบเกมยังฆ่ามันได้ครับผม อุ๊ย อย่ายิง อย่ายิง ด้านในปะ อุ๊ย เจ็ดแม่กี่ทางเนี่ย ตาย โอ้ไม่ตาย โอเค อย่าเพิ่งแพ้แล้วกัน ขออีกหน่อย สิบสองตัวล่าได้มา ก็พอได้อยู่นะ แต่ทีมเราไม่ดีด้วย ตอนนี้ก็คือทีมออกไปหมดอะ ผมรอตรงนี้แหละ หัวโผล่แน่ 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 โอ้ไม่ตาย โดนกันไปคนละเม็ดเอง คือโดนไปคนละเม็ดคนละตัวครับผม โอเค โอเค โอ้โห ไม่โดน กระสุนก็น้อย โอเค โดนมึง ด้านบนน่าจะมี อุ๊ย โอ้โห มาเนียนเลยนะมึง มาเนียน เอามาเนีย เอาเมเนีย โอ้โห ไม่ได้ว่ะ โดนแย่งครับผม อ๋อ ไอสัตว์ แล้วปลาขวานไปโดนใครก็ไม่รู้ โอเค <laughs> ปลาขวานไอตัวนี้ไปโดนคนข้างหลังครับผม ได้สิบสี่ตัว โอเค ประมาณนี้ละกัน สิบสี่ตัวด้วยดิ ทีมผมออกหมดครับผม เหลืออยู่ สามสี่คนอะ โอเค เอ็ม วี พี ติดปะวะ ไม่น่าติดหรอก เอ้ย ติดอยู่อันดับสามครับผม โอ้โห แสดงว่าฝีมือผมก็มีอยู่ โอเคครับผม ประมาณนี้ละกัน เจอกัน